สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว
สวัสดี
Socialcam นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงไทยค่ะ
เรามาทำอะไรคะวันนี้
เรามาถ่ายละครเรื่องไฟมารตอนที่สามสิบสี่เอ้ยฉากสิเฮ้ยตอนสิบสี่ตอนไหนอืม
ชะ ตอนสิบสี่ค่ะ ตอนนี้นะคะดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สวัสดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะคนสวยเรา
อันนี้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วนางเหนื่อยแล้วนาง
หลับแล้วค่ะ
นางถ่ายตั้งแต่เช้าค่ะ
เป็นคนที่เป็นคนที่ทำให้พระเอกรอดส่งมาใหม่ดิ ถ้าไม่มีฉัน
พี่พอสพี่พอสกับพี่ชัดอยู่ข้างในค่ะ
ถ้าไม่มีฉัน ส่งมาเร็ว
ใช่อยู่ข้างในเนาะแต่แบบเราเข้าไปไม่ได้ไงเนาะ
ส่งมาก่อน เฮ้ย เฮ้ยส่งมาก่อน
ส่วน
เขาถ่าย
เฮ้ยยังไม่หมด
เกิน
เปล่าเขาถ่ายหนังกันอยู่
feel เฮ้ย ส่งมาก่อนยังไม่หมด feel
ยังไม่หมด feel อ่ะขอเขาเขาขอคุยด้วย
ถ้าไม่มีเขาพระเอกตายนะจริงรู้เปล่า
เหรอคะ
จริง
นี่ยังไม่ได้ถ่ายเลย
อ้าวเหรอ
รอมา มาตั้งแต่เจ็ดโมง ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ก็เบาๆไป
บ่ายสอง
บ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
แบบก็แบบนิดนึงนะคะแบบ
อลังการมาก
ร้อนตอนนี้ ทุกคนจะหลับหมดแล้วค่ะ
ถูกค่ะ
ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย